แล้วก็ต้องเจรจากับเขาดีๆว่า พี่คะ ถ้าหนูเริ่มต้นเอาสินค้าพี่ไปทำตลาดที่กัมพูชา หนูอะซื้อสินค้าพี่เนี่ยไปแจกทีมงานนะ ไปแจกล่าม ไปแจกลูกค้า แล้วถ้าลูกค้าเขาติดต่อมาหาพี่อะ พี่จะขายเองไหม หรือพี่จะให้เขาติดต่อที่หนู คุณต้องคุยตรงนี้ให้ดีด้วยนะ การเลือกคู่ค้า การเลือก partner ก็เหมือนการเลือกคู่ชีวิต เหมือนการเลือกแฟน เลือกผัว เลือกเมียนะ จะบอกให้ ถ้าเขาไม่ซื่อสัตย์ เขาไม่จริงใจกับเราอ่ะ มันก็ไม่น่าคบค้า ไม่น่าทำการค้าด้วย วันที่เอเริ่มอ่ะ เอติดต่อตรงกับเจ้าของแบรนด์เลย เจ้าของโรงงานเลย ถ้ากับตัวแทนด้วยกันอ่ะ มันจะไม่โต มันจะไม่เกิด เรื่องราคาก็ไม่ผ่านแล้ว เราต้องตกลงให้ชัดเจนนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ เราเอาเนื้อไปยื่นเข้าปากเสือ วันหนึ่งอ่ะ ยกตัวอย่างอะไรดีอ่ะ วันหนึ่งอ่ะ แบรนด์หนึ่งอ่ะ เขาอยู่ประเทศไทย เขาไม่เคยทำการตลาด ไม่มีใครรู้จักเขา คนกัมพูชาไม่เคยรู้จักเขา วันหนึ่งเราเอาสินค้าเขาไปทำตลาด คนกัมพูชารู้จักสินค้าเขาเพราะเรานะ แล้วทีเนี้ย คนกัมพูชาเขาก็มีเงิน เนี่ย แล้วในกระปุกสินค้ามันก็เขียนมี LINE มี Facebook เขาก็ติดต่อมาหาเจ้าของแบรนด์ เจ้าของแบรนด์ที่ดีที่ซื่อสัตย์ที่จริงใจอ่ะ ถ้ามีคนติดต่อมา เขาต้องบอกว่า รบกวนให้ติดต่อคนนั้น รบกวนให้ติดต่อคนนั้นนะ เพราะว่าตอนเนี้ยเขาผูกขาดไปทำตลาด ต้องตกลงกันดีๆ
วันนี้เราจะมาแกะกล่องนางฟ้าสีเขียวกันนะคะ สมุนไพรนางฟ้าสีเขียวเป็นสบู่ล้างหน้าค่ะ ก็ในกล่องเนี้ยก็จะมีของแถมให้ในกล่องเลยก็จะมีถุงตีฟองสำหรับคนที่ชอบฟองเยอะๆ แล้วก็จานรองสบู่ เราก็จะมาแกะให้ดูกันสดๆเลย อันนี้จะเป็นบาร์โค้ดนะคะ เพราะการทำการตลาดบางพื้นที่ ถ้าเป็นร้านค้าทั่วไปก็สามารถวางขายได้เลย แต่ถ้าใครจะเอาเข้าห้าง ก็จะต้องมีบาร์โค้ดเนี่ยค่ะ พอล็อตนี้เดี๋ยวจะส่งไปกัมพูชา นี่นะคะ จะเป็นจานรองสบู่ ถุงตีฟอง แล้วก็มีกันชื้นนะคะ มีกันชื้น แล้วก็ตัวเนื้อสบู่นี่จะปั๊มนูน มองเห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นแรป เพื่อให้กลิ่นเนี่ยคงความหอมได้นาน